สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี สองห้าหกห้า นะคะ ปีเสือปีนี้นะคะ ขอให้เริ่มต้นปีที่ดีกับสุขภาพที่ดี แล้วก็ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ
สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านเนี่ยเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับขอให้ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพไปฉลองกับคนที่คุณรักอย่างมีความสุขนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมเรื่องของ social distance ในบางครั้งที่เราจะต้องเดินทางใกล้ชิดกับคนอื่นต้องหมั่นล้างมือนะครับใส่แมสอย่าประมาทนะครับเพื่อที่จะต้องห่างไกลจากโควิดขอให้เราปลอดภัยเนาะสำคัญที่สุดนะครับขับขี่เนี่ยเมาไม่ขับนะครับ
สำหรับปีใหม่นี้หมอก็ขอให้คนไข้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ทำงานประสบความสำเร็จ เฮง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 ค่ะ
อะไรที่ผิดพลาดผิดหวังในปีที่แล้ว ขอให้เรียนรู้และก้าวข้ามผ่านมันไปนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ คิดใหม่ทำใหม่ด้วยสิ่งดีๆ หมอขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตลอดปีค่ะ
ปีใหม่นี้ขอให้คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ร่ำรวยเฮงๆ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ
元旦是新的一年的开头，祝愿您有好的开头，祝愿您元旦快乐，生活圆圆满满，身体健康，万事如意。
ขอให้คนไข้สุขภาพดีต้อนรับปีใหม่นะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ ดูแลตัวเองแล้ว อย่าลืมดูแลคนที่คุณรักด้วย ขอให้มีความสุขสมหวังตลอดปีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ